มาเล่นเกมกันนะคะ มันเอิกอักเอิกอักเวลาอยู่ในกองเราจะชอบแบบว่างๆขึ้นรถอะไรเงี้ยเราก็จะชอบเล่นเกมกันแบบนี้ วันนี้เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นกันต่อเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ
จ้า
สามสิบวินาทีทอง เอาวันนี้เกมนี้มันแบบยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หัวหน้าทีมของเราพี่ก๊อฟกับพี่กจินะคะจะมานำลูกเล่าทีมของเรามาแข่งเกมกันอ่ะกติกานะคะก็คือดิฉันจะมีหมวดหมู่ให้มาตอบสลับกันภายในสามสิบวินาที
น่ะ จ้า จ้า
นะคะกดหมดสามสิบวินาทีกดกิ้งอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดตอบไม่ทันแพ้ไป
อ๋อ
แล้วก็ออกจากการแข่งขันนะคะถ้าเกิดว่าทีมใดทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยปิ๋ว
จ้า
สมาชิกแพ้ได้ทั้งหมดทีมนั้นก็ชนะไปหัวหน้าทีมจะมีสิทธิ์กำหนดนะที่ฉันจะบอกหมวดให้ก่อนนะ
จ้า
คิดว่าหมวดเนี้ยแบบลูกทีมของเราคนไหนน่าจะสามารถตอบ
อุ้ย
ได้
ส่งใครเข้า
ก็ส่งมา
เครียด
battle
แต่ถ้าชนะชนะต้องแข่งต่อนะชนะอยู่ต่อนะอ่ะอ่ะหมวดแรกง่ายๆก่อนดีกว่าเขตในกรุงเทพพระมหานคร
เพิ่งด่ากันเมื่อวันก่อน
อีซ่าที่ไม่มีคำว่าบาง
อ่าทีมฉันจะส่งคุณบอยลง
เออ เออมายืนเลยค่ะพี่กอบค่ะ
ส่วนของดิฉันนะคะ ขอเลือกปิงปอง
อ่า
อ่า
สามสิบวินาทีนะคะ
จ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีพร้อมแล้วไปค่ะ
เออ
ลาดพร้าว
วังทองหลาง
หนองจอก
สะพานควาย
ทวีวัฒนา
นานา
เขตนานาเออ
จักรเกษมลาดยาว
ไม่ใช่นั่นถนนค่ะ
ลาดลาด
กระบัง
ลาดกระบัง
ช่วยทำไม
หนองจอก
สาม
มี
ลาดกับ
มีนบุรี
มีนบุรีได้
บึงกลุ่ม
ดึงกลุ่มได้
บอย
ตลิ่งชัน
ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นปิงปองปิ๋ว อ่าข้อสองข้อที่สองนะคะอุปกรณ์ข้าวของอะไรก็ตามที่มีปุ่มกด
โอเค
นะพี่กอบส่งใครคะ
เอาน้องปอนไปสู้ค่ะ
อ่า
ก่อน
ทำไม
อ่า
ทำไมส่งน้องปอน
ปุ่มกดเหรอ
เขาต้องส่งน้องปอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสมัยก่อนค่ะเขายังใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ไม่ได้เขาเลยไม่รู้พวกเครื่องใช้ต่าง
ยังไม่มีปุ่ม ยังไม่มีปุ่ม
ไม่ได้รู้จักคำว่าปุ่มเพราะฉะนั้นทีมที่แพ้จะได้เริ่มก่อนนะคะ
ๆใช่
ค่ะ
อ่า
สามสิบวินาทีนะคะพร้อมแล้ว สิ่งที่มีปุ่มกดเริ่มค่ะ
รีโมทค่ะ
ได้ค่ะ
เครื่องซักผ้าค่ะ
เครื่องซักผ้ามีค่ะ
อ่าไมโครเวฟค่ะ
ไมโครเวฟมีปุ่มกดค่ะ
หม้อทอดอบลมร้อนค่ะ
ได้ค่ะมีปุ่มกดค่ะ
อ่าหม้อหุงข้าวค่ะ
มีปุ่มกดค่ะ
พัดลมไปเลยสิมึง
มีค่ะ
เออสวิตช์ไฟค่ะ
ได้ค่ะ
อ้าว
เนี่ยอีบอยชอบใช้
ใช่ เครื่องเครื่องเครื่อง หนวดไฟฟ้าหนวดไฟฟ้า
แปลว่าอะไรคะไม่มีค่ะไม่เข้าใจ
อ่า
อะไรวะ
ค่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
หมดเวลา
ไง
นี่กล้องเอ่ยมือถือเอ่ยเยอะแยะ
เครื่องคิดเลขกูเลย
มือถือ
เออ
อีกไหม
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
เออ
โอ๊ย
อย่างเงี้ย
โอ้เก่งขึ้นมาเลยนะอย่างงี้
พร้อมอ่ะเพราะฉะนั้น
ไวไป
ไปได้เพราะฉะนั้นบอยต้วนปิ๋วค่ะ
ปิวเลยอ่ะ
เอามาข้อถัดมานะคะปอนอยู่ต่อนะคะสิ่งที่เราจะทำกับแฟนสองต่อสอง
ค่ะ
ฮะ หนูจ๋า หนู
หนู หนู หนู
หนู ลองดูก่อนสองคนที่เหลือในทีมของฉันทั้งคู่ล้วนมีผัว
อ่า อ่า เราก็
ล้วนมีคู่
คนรักเออเพราะฉะนั้นส่งใคร
ล้วนมีคู่
ลองดู
คะ
ยายเอฟ
แม่
อ่า
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วเลยอ่ะ
ข้าวใหม่ปลามัน อ่าเพราะฉะนั้นลูกเอฟจะได้เริ่มก่อนนะคะสามสิบวินาทีนะคะไปค่ะ
เต้น
กอด
ได้ค่ะ
จูบ
เออ
หอม
อยากอยาก
ได้ค่ะ
อุ๋งอุ๋ง
โอ้
ทานข้าว
ทานข้าวได้ค่ะ
ฉันป้อนข่าวด้วย
ตอนข้าว
ไปเดินช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งได้ค่ะ
ดูหนัง
ดูหนังสองคนได้ค่ะ
อ่าไปกินกาแฟสองคนค่ะ
อาบน้ำด้วยกัน
เออ
อ่าไปหาพ่อแม่ค่ะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะ
หมด ลูกเอฟปิ๋วค่ะ อ่าข้อตัดมานะคะนิตยสารไทยค่ะ
ฮ่าฉันเองเหรอเออนกไหม
อ่า
โอเค
ไม่เลย
โอเค
เออ
พร้อมนะคะสามสิบวินาทีคุณก๊อตจิเริ่มก่อนนะคะ
จ้า ค่ะ
เริ่มค่ะ
แพรว
แพรวค่ะ
สกุลไทยค่ะ
สกุลไทยค่ะ
แพรวสุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์ค่ะ
บ้านละสวน
บ้านและสวนได้ค่ะ
ลาลานา
ลาลานาได้ค่ะ
ทวีภูทีวีภู
ทีวีภูได้ค่ะ
พลอยแกมเพชร
พลอยไกรเพชรเลิศค่ะ
อ่าโวกไทยแลนด์
โวกไทยแลนด์ค่ะ
ฮับเปอร์ภาษาไทย
อีเจน
ฮาร์เปอร์บาซาร์ไทยแลนด์ค่ะ
แลนด์
แอลไทยแลนด์
แอลไทยแลนด์ค่ะ
เยอะกับปลา
ได้ค่ะ
อืมอ่า
หมดเวลา
ไม่ดอก
อาเพราะฉะนั้นปอนปิ๋วค่ะ อุ้ยตอนนี้สูสีมาตอนนี้สองสองนะคะ
เฮ้ย
ข้อถัดมาค่ะ
จ้า
โจทย์ของเรานะคะ
อืม
เพลงพุ่มพวงค่ะ
โว้ยแม่หนูหนูไม่รู้แม่รู้ปะ
มันก็ต้องมียักง่ายสลับกันไป
อ่าอ่าอืม
พี่กอฟค่ะจะจะส่งตัวเองหรือส่งน้องเจนนี่ค่ะ
อ่ะฉันไปเองดีกว่า
อ่า
ไม่ค่อยรู้หรอกนะ
พี่กอฟเริ่มก่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะยัง
ไปค่ะ
ยังนึกไม่ออกสักเพลงเลยค่ะไอ้เพลงนั้นนะอะไรนะเป็นใครอ้วนๆที่ไม่ได้ชวนสักหน่อยอ้วนๆเลยใครวะชื่อเพลงอะไรอ่ะดวงจันทร์ในดวงใจ
ไม่ใช่ค่ะนะอัลบั้มค่ะ
เหรอ เอาชื่ออัลบั้มเหรอ
ค่ะ
จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ที่ร้องอยู่บ่อยๆอยู่ในรายการน่ะ
เฮ้ย
กระแสกระแส กระแส
ไม่ใช่
กระแสเข้ามาสิ
หมดเวลา
อีแก ลูกที่กูเล่นเองอี
สถิติหลุยถ้วยมากค่ะ
เต้ที่หลอยจะให้มาก
ใช่ค่ะ
มายืนปาฐกถาแล้วจบไปเลย
จบ
มาร้องเพลงมายืนร้องเพลง
วันหลังบอกหนูนะถ้ายังไม่มีในหัวเลยวันหลังบอกพูด
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเจนนี่จะต้องออกมาคู่กับพี่กอตินะคะหมวด อาหารหมักดองค่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่สลับกัน
ได้อยู่ได้อยู่
คุณเจนนี่ได้เริ่มก่อนนะคะ
อ่า
อ่า
พร้อมแล้วสามสิบวินาทีทองเริ่มค่ะ
จ้ะ
ผลไม้ดอง
ผลไม้ดองทุกชนิดค่ะ
เกี่ยมชาย
เกี๊ยมฉ่ายได้ค่ะ
กิมจิ
กิมจิได้ค่ะ
น้ำบูดู
น้ำบูดูได้ค่ะ
ปลาร้า
ปลาร้าเลิศค่ะ
ดองอ่าอ่าดองอ่าอ่าใช้เท้าดอง
ใช้เท้าดองค่ะใช้มือ
อ่า
ใช้มือดอง
ดองก็ได้ค่ะ
ใช้มือดอง
เฮ้ย
หรือใช้โป๊ใช้เชือกด้วยได้ค่ะ
อ่า
หมักดองเหรอหมัก หมูหมักดอง
ดอง
พูดออกมาค่ะ
อะไรหมูอะไร
อะไรแบบหมูมันจะเป็นอะไรแล้วดองอ่ะ
สตอดอง
ไม่มีค่ะ
มี
สตอดอง
แต่ตอดอง
มะม่วง
มี
นะคะ
ดอง
วาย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 หมดก่อนค่ะ
มี เจนนี่ชนะค่ะ อุ้ย
อุ้ยไปนู่น
เกมตัดจินเกมตัดจิน
เดี๋ยวอีนกเดี๋ยวอีนกไม่ได้เล่นอ่านกออกไปหน่อย
เออ ข้อสุดท้ายนะคะเป็นการตัดสินว่าทีมพี่ก๊อฟหรือทีมก๊อตจิจะชนะนะคะเกมนี้รอบสุดท้ายฉันอนุญาตให้ทีมงานทีม
อุ้ยโจทย์อะไรอ่ะ
ช่วยเหรอ
เพื่อนฝูงตะโกนช่วยได้
หรอ หรอ
เออเออเออหมวดสุดท้ายนะคะมันต้องยากนิดหนึ่ง
อ่า
นะคะ
เอาเพลงพุ่มพวงใหม่ก็ได้นะเมื่อกี้ไม่ได้เล่นอะไรเลย มันใช้มันใช้วนได้แหละฉันว่ามันใช้วนได้
ได้อ่ะจะได้ออกแล้วอ่ะโอเค รายการโทรทัศน์ที่เลิกผลิตไปแล้ว
ได้
อุ้ย
มาจ้ามาจ้า
พร้อมไปค่ะ
เกมฮอตเพลงฮิตค่ะ
เกมออฟเพลงค่ะ
โอ ไอซี ค่ะ
โอ ไอ ซี ค่ะ
Five Live ค่ะ
ไฟไฟค่ะ
เอ่อเอ่อเอ่อลุ้นข้ามโลก
ลุ้นข้ามโลกค่ะ
รายการผู้หญิงอยากเล่าค่ะ
ผู้หญิงอยากเล่าค่ะ
เกมโซน
เกมโซน ค่ะ
The Angel นางฟ้าติดปีกค่ะ
ดีเอง
บ้านเลขที่ห้า
โอ้ยเลิศค่ะ
Wake Up ค่ะ
เวคอัพค่ะ
ซัมวรรณคันตุกะ
เลิศค่ะ
อ๋อเลิศว่ะ
Sister Day ค่ะ
ซิสเตอร์เดย์ค่ะ
ทีนทอล์ก
ทีนทอค่ะ
Saturday Show ค่ะ
Saturday Show คืออะไรวะ
เกมจราชน
เกมจราชนค่ะ
เวทีไทยค่ะ
เวทีไทยค่ะ
มาตามนัด
มาแต่ละ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทีมที่ชนะนะคะจะเป็นทีมของคนที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรในการแข่งขันเลยแต่นิดหนึ่ง ลูกทีมนั้นแข่งกันจนหอบแดงนะคะ แรงหัวหน้ายืนนิ่งๆแล้วก็จากไปอย่างสงบแต่ว่าก็ชนะไปทีมพี่กอล์ฟค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะพี่ก๊อตจิกับพี่กอล์ฟนะคะ อ่ะฝากหน่อยทั้งนะครับนางฟ้าคาบาเล่ไทยไทยแล้วก็ คอนเสิร์ต
เจ็ดเสียน
เริ่มที่นางฟ้าคาบาเร่ก่อนนะคะ on air อยู่ตอนนี้นะคะทางช่อง GMM ยี่สิบห้า สองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสนะคะต่อเนื่องกันเลยนะคะแล้วก็มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอยากให้รอดูชะตากรรมของยายก๊อตจิตอนจบด้วยนะคะ
ค่ะ
อยากให้ดูคู่พระเอกนางเอกด้วย
อ่า
อรอดู
ได
อ่ะพี่กรณ์นะคะพี่กรณ์ฝาก
้
จ้ะรายการเทยเที่ยวไทยนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
อืม
ออกอากาศนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ
สุดท้ายกระเทยกระเทยเหล่ากระเทยตรงนี้ด้วยกันนะคะเจ็ดเซียนคอนเสิร์ตค่ะ
เออ
อ่ะใครมีบัตรแล้วถือเอาไว้เตรียมรอเลยนะคะส่วนใครยังไม่มีบัตรยังไปหาซื้อได้นะคะไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะแล้วก็ออนไลน์ได้นะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับกันอีกครั้งนะคะ
กาขอบคุณค่ะ